สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เมิดสุผู้สุคนสู่หม่องสู่บ่อน พ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เสียงกะแหบคือเก่ายังมีดีขึ้นเลยพี่น้อง มื้อนี้กะเฮาก็ไม่ได้ไปไล่พี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องไปดิ้นนำมัน อากูน้องวายุกะไอ
น้องวายุออกอะ
อย่าพาป้าลุงเนาะ หรือว่าพี่น้องไปดิ้นนำเขยหล่าอยู่บ้านโนนสูงนะพี่น้อง ไปโตเปล่าเด้พี่น้อง ไม่ได้เปิ้ไปพาเพิ่นเนาะ เพราะว่ามันมีได้เพิ่น แตงกะหมด โทกะหมดแล้วพี่น้อง
มันหมดยามมาแล้วเด้
เพราะว่าเฮาก็กินหลายเทื่อแล้วเนาะ
อืม
มาได้ใช่ลุงบุญนะ ได้ ปะ ว้าว น้องวายุสบายดีป้าลุงแล้ว
คือสิมีนั่นแล้ว มีสบายดีดอก เบิ่งคักแล้ว น้องวายุกะ ไปพี่น้อง นำไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปคือเก่าพี่น้อง สามพ่อลูกคือเก่า สามพ่อลูก สามพ่อลูก
เด็กน้อยเพิ่นนั้นมาดิ้นมื้อนั้นแหละ ธิดาเขาลืมอันปืนเพิ่น
คนละคาราหนบบ่
อืม น้อง
ป้าพี่น้อง เว้า เว้าหลายเดียวนั่นนะ ไปพ้อกันอยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง
แต่ปืนข้างนอก
ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว มีได้เปิ้มาพาเพิ่นได้พี่น้อง มาตัวเปล่า มาดิ้นซื่อๆ
ช่องแม่น้องวายุพี่น้อง
มื้อนี้
มาเล่นบ้านโนนสูงนี่แหละ แนวฝากคืนกันเนี่ย
มะม่วงก็ยังมีเป็น น้อยเดี๋ยวรอ
เอา
อยู่หั่นนายังซ้ำโปรตีนเลยเด้อ
อันนั้นมะม่วงปุ้ม
มะม่วงกระสอ เออ มะม่วงมะงัน
มะม่วงงัน มะม่วงปุ้ม แม่นบ่ อันน้องสลาเพิ่นเฮา
แม่นเขาเกาะไว้ทางนอกนะสุ
สิแม่น
มากันหลายคนเด้อพี่น้อง
แล้วจะพากันไปเจ้านี่
สิไปปากซอง
ปากซอง
ไปซื้อน้ำมันรถ
น้ำมันรถจักร
แม่น ขี่แต่รถจักร
แอดซัง
ปัน
กระสวนนั่นน้ำมันรถไถ
นาน ปานจะเว้ากับหมู่ เพิ่นละยังถามหมู่
ปานนั้นจะว่าจะมึงก็บอกว่า
อยากไฮโซหน่อยหนึ่งก็ถามหมู่
ผมนอนเย็นพี่น้องอันนี้
ในในสิเฮ็ดกระท่อมไว้
ก็ห้อง ห้องรับแขกนะนี่
แขก แขกมาแล้วต้องมาอยู่อันนี้บ่
กินพร้อมเด้
แต่ว่าน้ำนี่เขาเอามา
เออ ซื้อมาแล้วห้องรับแขกเนี่ย น้ำรับแขก
เบิ่งแต่ที่นั่งบ่ นอนก็ได้ที่นั่ง
ใช่
ตามสบายบ่
แนวกินก็กำลังเป็น เดี๋ยวนี้มะม่วงเต็มต้น
บัดพอ บัดพอมันพอดีจ้ำแจ่วก็ยังเต็กแล้ว ขอแจ่ว
พอแจ่วก็ต้องได้แค่กะทิมาปล่อยให้เปื่อนเลย
แต่อุ้ย มะม่วงอันนี้มีหมากมันส้มแฮง
อุ้ย ก็มันน้อยนะ มันก็คักได้
กินได้อยู่ แต่ว่า
แต่มันเฮากลับนะแม่น
ว่าง่ายใช่ มะม่วงเพิ่นก็มีปันเหลือแล้วมันส้ม
เอกบาทเพิ่นอ่ะ ไปเขาไม่มีความสุขปานบักยุเลยเนาะ
ได้อ้อแล้ว
ป้าไม้ ป้าไม้เหรอ
บ่ ได้อ้อแล้วไปเด้อเลย
ลูกหลานแบบ
เป็ดเกิดก็หลายไก่ก็หลาย
ลา
ยับจุบยุบหลักมือต้มกินดู
อย่าหลักอย่าเลิกเลยนะให้เขาต้มสุก
<laughs> พูดน้องว่าอยู่อย่าจับแล้ว
จับเอารถลูกจับเอารถ
จับได้บ่
ตามมาจับได้ก็เอารถ
อย่าล้มได้อย่าล้มได้ล้มแล้วให้นี่ เดี๋ยวนี้
อืมไปหาดูผู้สาวลงนั่น
ผู้สาวลงเด้ เฮ้ย
เจ๊
ผู้สาวอยู่เด้ บ่มา
เห็นได้แล้ว
ได้ลุงเราไปจำเป็นบัดเดียว เข้าที่ช่องของคุณเรา
ว่าเราเอ็ดแล้วไม่หยาไม่สาบ่
ของคุณ เจ้าฟังอันนี้หนู
เอ็ดจนเจ็บหูเอ็ดจนเมื่อคืน
ไม่เก่ง
มากระทันพูดก็ดกดก
ดกจนมันเน่ามาแล้วมีได้ผู้กิน
เหิน ทางนี้นะเหินเช้าอันนะแม่ เช้ามือได้เอาผู้สื่อมือ
ลังใด
หาถามเซียวบ่ยาย
เออสมัยเห็น
เจ้ามือ
ซื่อซื่อ ซื่อสองก็ได้
ซื้อฮะ
ว่า
เออ
เอออยู่บ้านพุ่นบ้านน้อยพุ่น
เออสื่อสองไหม แล้วใครอีเมืองเมืองสื่อเมืองอะนะ คนจะตุ้ยโล่งๆดำ
บ้านน้องชิโน่นะ
น้องชิโน่
ๆน้องชิโนวะนะ
เออ
เอาเข้าโรงเรียนนำกันแล้วจะมีจากบ้านกัน
เพื่อนเขาใส่บ้านนโมงไหน
ใส่บ้านนำวงก็ได้มาถามกัน
อ๋อน้องเซโน่เขาน้องเซโน่เดี๋ยวนี้เขาใส่ชีสว่างใต้
เออ
เขาเป็นบ้านชีสว่างใต้
เพราะว่าทางพี่เขาจะไม่ห้าบ้านดงหมดบ่
เออตะกี้เขาไปห้องมาเด้อ
โอ้ยเขาเฮ้าหันนี้เดี๋ยวนี้
รับประกรณ์
โรงเรียนได้เลยเด้
หมอตะกี้ก็ไปเขาบันดุงอยู่
เออตะกี้เนี่ยแม่
เออ
เขาก็มาเขาอยู่นี่
ตั้งแต่ข่าวเขาไอ้ดอกข่าวเขาหลุมนะแม่เนาะ
บ้านนาบอบ้านนาบอมันเขาไปห้าวหมดเลย
เอออันนี้ของก็เอส โรงเรียนนี่บ่เฮ้ย
สมัยชุมเฮาห้าวนะ
ได้หอดแล้วห้าปี
ประมาณ
มีหอนห้าปีมันสิบปีผ่านมาได้สิบสามปีผ่านมาแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เออว่าจะโรงเรียนต้องก็เอสนี่นะ
เขาเอ็ดฮอนหมอปะ
นับจากชุมเฮาอะนับจาก
มหก
บ่
ก่อนหน้านะคนนี้ได้คาลมทางห้าโรงเรียนนะพอดีสิบห้าปีแล้ว
มาไล่อดีตย้อนหลังฟัง
อะไรอดีต อดีตเพิ่นน่ะเท่าเห็นแล้ว
ตอนนี้อายุห้าสิบแปด
โอ้ยสามสิบสอง
สามสิบสองหรือห้าสิบแปด
นี่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ
เท่าเลยจนจะได้ลูกเคยเลย
จังไรก็ได้ลูกเคย
พอดีแล้วลูกเคยสับสับไปงานกับลูก
ลูกลูกสาวเขาไม่อันนั้นอย่าได้อย่าได้ลูกเคยอย่าได้อันผัวฝรั่งบ่เด้อลูกสาวเธอ
ลูกเคยภาษาวายุก่อนลูก
เด้บนนางกันเด้
ก็ได้
ใส่โคคนเดียวกับลูกก็ลูกท้องเลยเฮ้ยลูกไปแข่งมานะ
อย่าเอานั่งมาเปรียบเทียบกับชีวิตจริง
เออส่วนมากมันอยู่แบบนี้แหละชีวิตจริง ไม่เห็นบ่ นี่แล้วเขามาลำนั่งเว้ย ลูก ซุ่มเผาอยู่นะเหยกับป่านมันมันอาย วืดวืดคือจังเนาะ
มันมีได้หลุมไหมอันนี้มันเหินร่างเดี่ยวเฮ้ยเนาะ มันก็เคอปลาเรามันก็หลุมทื่อเฮ้ย
แสบมาแจงว่าไปพ้นน่ะนะ
ได้คน
จางจะแล้วอยู่
ทีมอยู่สิน้อยหนึ่งส้ม
เอาเอา
ปาดมาเดียวนึงนะ
บัดแนวพันพวกเขาพูดแนวอัน น้อยดำแล้วมันสุกแล้วเริ่มอำล่ำนะผัดหวานเลยเฮ้ย
อันนี้ส้มส้ม
คือได้ทั้งกะพีมันน้อยอันนั้น
กิน
เขาแดงน้ำก้อน เอาคุณ
นี่พี่น้องแต่แกกินส้ม แล้วพวกเราสิฮู้ว่าอย่าไปน้ำเนาะ
ถามอยู่หลายมือจะไปสองบ่
เอากันยังว่าไม่ได้รู้จักว่าอย่าไปให้มันนี่นะ
ก็บอกเออมาหนึ่งนี่เฮ้ย
ตัวใหญ่เลยอยู่
โอ้ยหนาวหมด ไม่เหลือจักหมาก
ไปทั่วมันบน
มันมีจับคือหันใหญ่หันใหญ่น่าจะจับ
โอ้ยพวกมันกระลูงเลยเนาะ
เอากูกูกูเพิ่งได้น้ำแม่นมาหมูแล้วพวก
น้อยยาวๆเลยเฮ้ยจะปักคือ
มันยาวเนี่ยเกินจะมือเดินเท่ากรุงเทพเลยเนาะสีกับสีเขียวครับคือเราเนี่ย หมูหวาน กินเซฟ
น้อยลูกน้องคำหนึ่งยังมีทันได้อันยังมีได้เสื้อแกนเลย
ย่ามันมีแสบ
ยังมีได้เสื้อแกนไหม
มันมีแสบมันมีแสบ
กาใครจะมันหวานนั่นแหละ
หวานอันนี้
หวานหวานจางๆคันมาชุกมันนะหวาน
แต่ว่ามาเคี้ยวส
แน่ๆลบลบ
มึงได้ผู้สาวมาแล้วผู้ได้ผู้สาวกับอย่าลบละโถง แน่มีหมาซ้ำน้องมินนี่หลักหายบ่าวอายุ
เออ นี่เห็นเราอยู่
ไม่ได้ขี่สไลเดอร์ก็มาหลงว่าจะจะจักมือแล้ว
ก็มาลงแล้ว
โอ้ย
ในบ้านมาปังนะ
เอ้าเฮ้ยเอ้ยมาเท้าด้วย
ร้อยสไลเดอร์มาลงแล้วมาลงไว้
เมื่อคืนนี่ก็เห็นเขาถ่ายลงเฟซอยู่
ร้อยขี่แล้ว ขี่แล้วคือมาชวนข่อยนำ อ้าว
เพิ่นได้ปะฟู มื้อนี้จะค่ำแล้ว
มันนี่สี่
มาลงแต่คำหนึ่ง
หอดซีแล้ว
มันลงแต่คำหนึ่งบ่มันนี่สี่
สี่ก็สามเขาก็ลงสามของคำว่า
มันนี่สามหรือสี่คำวะ
สี่
สี่มันนี่สี่ ของเขาบ่มีงานเนาะ
แมน เขาก็ยังว่าอุ้งอ้างอยู่เป็นตะวันล้านลายคือบ้านนาบอนเนาะ ลายดีโล
อย่าไปให้ก็มีไปครับ
แหะเซียวแม่
มามาพูดแทนเอาแขนเจียวมา
<laughs>
ยังนะ
พูดแทนเอาเขา
ผู้สาวเขินผัดว่าลงตบเลยเนาะ
สาบเลยเพิ่นว่าสาบ
อยู่ละจอยกระดอ
มามาพี่มาพี่ โอ้ยหัวก็ยอมเจ้าเลย หัวตัวยองเลยเนาะไปชื่อมันจะใช้ปลาทองนะ ล้มมาลงเลยชื่อปลาทอง บ่ได้ไอ้บ่ขึ้น ร้อยบ่ได้ไอ้บ่ขึ้น
ถูกคาบไปไว้ถูกคาบก่อนถูกคาบหนายๆก่อน
ทุทุได้ได้
นี่หนายมีเออ
จากสีใหญ่ก็ได้ จากสีคำขอ
เนี่ย
เอาไปเอาไปให้พ่อ อ้าวไปฟันตอนนี้ ได้มายังนี่ มาจื้อ
น้องมินนี่เอ้ย
นี่ป่าอื่น
ก็เป็นป้าละติ
ป่าเนี่ยอายุหลาย น้อย
อ่องเอ้ยน้องน้องมินี่เนาะเอ้ย
น้อย น้อย
สาวปลายเหรอ
เขากับโตก็ซ้ำกันเลยนะเฮ้ย
หาว่า ผสมเก้
หมายที่มามาเทงเรื่องอายุกัน
โอ้ยคอยล้างก็สิบแปด
เกิดปีเดียวกันฮันแต่ไปจะไปเดียวเลย
เกิดปีดีกันแต่ว่าคนละยุค
ปีหนึ่งนี่จ้า
น้ำลังประมาณปีหนึ่งสองปีนี้แล้ว
บ้าปีหนึ่ง
โอ้ยเฮาโรงเรียนกับเฮาคนละเทอม
เกิดปีเธอเลิกสามแปดแปดหรือแปดเก้า
เกิดเก้าศูนย์
นาน
เกิดเกิดลำลังเขายี่สิบ
เก้าศูนย์เกิดเก้าศูนย์
เจ้าก็ไม่แม่นพอแล้วจอยหรือว่าเราจอยก่อน
ก็จ่อยก่อน
น่ะ
ก่อนอยู่เนาะ
น่ะพร้อมเอ้ยเขายังจะมาพร้อมน้องอยู่
เขาอยู่วังกลางเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยววันเกิดเขากับผู้พานมาไล่อัน
นี่เคยรู้จักวันเกิดได้ ไปมันไกล สวัสดีป้าลุงได้ไหม
น้องมินนี่เขาก็มาแต่บ้านบ่หมอ ขี่ไอ้สไลเดอร์เมื่อคืนนี่นะ
มันแหวกแล้วมันขี่ว่าได้มันแหวก
ขี่รอบเดียว
มันมีคนร้ายเขาขี่ช่างสิขี่ ยันแต่เจ้าอยากลงอีก เออ
เอาอายุคือกัน
ขี่เฮิงเข้ายั่วให้มีคนมาขืนเลย
คัน
ชั่วโมง
คนหลายเก็บเร็ว
คันคนหลายเก็บเร็ว
โอ้ย มื้อบุญบ้านโพนนั่นเด้ เฮือนผาอันอายุเฮือนอันปีเรื่องรถไฟนั้นผู้มุนๆ สิบหัน บัดแล้วสิเฮือนไปนะมีพอห้านาที งึกโฮมาเอา อ้าว เอ้ว่าบ่จังไหวกันเถาะ
แล้วอันนั้นก็ดำก็คือ
แป๊บเดียว
เดียว
ปัดสไลเดอร์พัดจนเมื่อยว่ะ
ประมาณประมาณสามนาที เออ สิบหัน โอ้ รถซิ่งนะ
เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง มาดิ้นนำ
อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม
ละบ่าว
ตอนเช้าพี่น้อง แม่น้องวายุเนาะ พ้อกันคลิปหน้า
ไปแล้วพี่น้อง บาดนี้สายแล้ว มาดิ้นนำเพิ่นซื่อๆเนาะ กะซั่นกะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี